เฮ้อ นึกขึ้นมาได้ มันมีเรื่องหนึ่งที่เพ้อจำฝังใจเลยนะ ตอนนั้นเพ้อทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่ง บรรยากาศก็ปกติ สั่งอาหาร รับออเดอร์ เก็บเงินทั่วไปเลย แต่มีอยู่วันหนึ่ง มีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่ง สวยมาก สั่งสเต็กเนื้อ แต่บอกว่าขอแบบไม่สุกเลยนะคะ แดงฉ่ำๆ เพ้อก็จดไปตามระเบียบ แล้วก็ส่งออเดอร์ให้เชฟ ไม่นานเชฟก็เรียก น้องๆ มาดูนี่หน่อย เพ้อก็เดินเข้าไป เชฟชี้ไปที่เนื้อในกระทะ น้องว่ามันดิบพอไหม เพ้อก็มอง เออ มันก็แดงจริงๆนะ แต่ก็ยังไม่ดิบแบบที่ลูกค้าว่า เออ เชฟคะ หนูว่ายังต้องแดงกว่านี้อีกนิดค่ะ เชฟก็ทำตาม เพ้อก็เอาไปเสิร์ฟ ลูกค้ายิ้มให้ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เริ่มทานอย่างเอร็ดอร่อย สักพักลูกค้าเรียกอีก น้องคะ ขอพริกไทยเพิ่มหน่อยค่ะ เพ้อก็รีบไปหยิบมาให้ พอวันรุ่งขึ้น เพ้อไปทำงานตามปกติ ปรากฏว่าร้านปิด มีป้ายติดอยู่ว่า เนื่องจากเหตุสุดวิสัย ร้านจะปิดทำการชั่วคราว แล้วก็มีข่าวลือว่าเชฟโดนจับเพราะเสิร์ฟเนื้อดิบเกินไปให้ลูกค้า แล้วลูกค้ารายนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เพ้อเล่าให้ฟังแล้วนะ คิดเอาเองละกัน ใครอยากฟังเรื่องเพ้อๆอีก กดติดตามไว้เลยนะ